อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink นะคะ เห็นมีคนดังๆค่ะ มากดติดตาม ไอ จี ของน้องลิซ่าด้วยนะคะ กับมีภาพหาดูยากของพี่ซูค่ะ งั้นเรามาดูความเคลื่อนไหวกันเลยดีกว่านะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ขอแสดงความยินดีให้กับน้องลิซ่ากันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ อัลบั้มลลิซาของเธอค่ะ ได้ทำสถิติใหม่ๆนะคะ เป็นอัลบั้มของศิลปิน K-pop ค่ะ ที่มียอดสตรีมสูงที่สุดนะคะ บน Spotify ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเพิ่งจะมียอดสตรีมนะคะ ผ่าน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านสตรีมไปเมื่อวันที่ สี่ มกราคมนี้เองค่ะ โดยใช้เวลานะคะเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบหก วันเท่านั้นนะคะ แถมเธอก็มีเพียงแค่ สอง เพลงอีกด้วยนะคะ โอ้ยอะไรจะปังขนาดนี้นะคะ เรียกว่าเป็นการสร้างสถิติยอดสตรีมสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ K-pop นะคะ ที่มีคนเนี่ยเคยออกอัลบั้มเดียวกันเลยทีเดียวนะคะ และแน่นอนค่ะว่าความปังของเธอค่ะ ดังระดับโลกแบบนี้ต้องไปเข้าตานะ ผู้กำกับ เอ็ม วี ฝีมือดีนะคะ อย่างคุณ Hype Williams เข้าอย่างจังอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเห็นเขานะ ก็เข้ามากดติดตาม ไอ จี ของน้องลิซ่าด้วยนะคะ เห็นว่าเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอชาวอเมริกันค่ะ ที่มากความสามารถนะคะ พอไปดูโปรไฟล์ค่ะ ก็เคยทำงานร่วมกับคนดังๆเนี่ยมาเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นภาพที่เจ้าตัวค่ะถ่ายคู่กันกับมารายแครีนะคะ รวมไปถึงนะคะผลงานเนี่ยเท่าที่ดูนะก็มี เคยทำงานกับคุณบียองเซ่นะคะ ตอนที่ featuring กันกับ เจ ซี นะคะ ในเพลง Drunk in Love ก็ด้วยค่ะ เอาเป็นว่านะก็ไปเข้าตาคนดังๆค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเขาก็มากดติดตาม ไอ จี ของน้องลิซ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้เนี่ยถ้าน้องลิซ่าเนาะไปออกโซโล่ฝั่งอเมริกานะคะ ต้องมีคนเอ็นดูอยากร่วมงานด้วยอีกเพียบแน่นอนเลยค่ะ ส่วนทางด้านพี่ซูเนี่ยหลังจากที่ birthday ไปเนาะก็เห็นมีคลิปต่างๆค่ะออกมานะ เป็นคลิปที่ฉลองวันเกิดให้กับเธอนะคะตามสถานที่ต่างๆค่ะ ซึ่งก็อันนี้ก็ว้าวมากนะ มีที่มาบุญครองประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ก็มีโปรเจกต์ฉลองให้กับพี่ซูด้วยค่ะ แล้วก็บลิงก็น่ารักมากจริงๆนะ ไม่ว่าจะจีนเวียดนามไทยเกาหลีนะโหเฉลิมฉลองให้กับเธอเนี่ยเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็แอดเพิ่งจะไปเห็นภาพภาพนี้มานะคะ มีบลิงอินเตอร์ท่านหนึ่งค่ะเอามาปล่อยนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยค่ะเป็นภาพนะที่พี่ซูค่ะไปทานข้าวกันกับครอบครัวของเธอนะคะ เรียกว่าเป็นภาพหาดูยากอีกภาพหนึ่งเลยนะคะ แต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันกับตรงสีผมนะคะ เลยไม่แน่ใจว่าถ่ายไว้นานแล้วหรือเปล่าคะแต่ใดๆก็คือค่ะเออเนี่ยค่ะนานๆค่ะจะได้เห็นนะโมเมนต์ที่พี่ซูอยู่กับครอบครัวแบบนี้นะคะแหมเรียกว่าพี่ซูก็โดนกอดซะแน่นเลยนะ ดูอบอุ่นมากๆค่ะ อยู่ที่บ้านเนี่ยพี่ซูเนี่ยถือได้ว่าเป็นน้องเล็กสุดท้องเลยนะคะแอดไปเจอมาค่ะ ก็เห็นว่าน่ารักดีนะเลยเอามาฝากแล้วกันค่ะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ ของสาวๆแบล็คพิงค์นะ ก็มีความเคลื่อนไหวประมาณนี้นะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า